สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพามาชมนะครับธนบัตร100บาท1แหนบนะครับ เป็นธนบัตรพระเทพนะครับที่ผมประกาศรับซื้อเอาไว้แล้วก็ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมกันเลยนะครับว่า100บาท1แหนบนั้นนะครับมีขนาดประมาณเท่าไหร่ ครับเห็นไหม ธนบัตรที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นธนบัตรพระเทพ1แหนบนะครับที่ยังไม่ได้แกะเลย นะครับไม่ได้แกะห่อเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระเทพ ครับ นี่จะเป็น1แหนบ โฟกัสให้ดูนะครับมีทั้งหมด100ใบนะครับก็จะเรียงเลขกัน นะครับเรียงเลขกัน นะครับ ซึ่งจะเป็นธนบัตร100ใบด้วยกันนะครับ100ใบเท่ากับ1แหนบจะเห็นว่า มีการ รับซื้อมานะครับ แต่อันนี้ผมรับซื้อมาในราคา 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาทถ้วน ก็จะ แพงขึ้นมาจากที่รับซื้อไว้ 11,500 บาท นะครับ ใครมีก็ลองติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะ ได้รับเอาไว้นะครับใครมีก็ลองติดต่อมานะครับรับ100บาทนะครับ ในราคา 11,500 รับธนบัตร100บาทนะครับที่ระลึก พระเทพนะครับ ในราคา1แหนบหรือ100ใบ 11,500 บาทนะครับใครมีก็ลองติดต่อ นะครับเข้ามานะครับลองติดต่อเข้ามานะครับธนบัตรเหล่านี้จะเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับในวาระพิเศษในวาระต่างๆที่ออกมาเดี๋ยวจะมีธนบัตรอื่นๆนะครับที่ระลึกใน100บาทเหมือนกันนะครับ ที่จะมีการมาพูดคุยแล้วก็มีการประกาศรับซื้อกัน นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆนะครับกันต่อ ซึ่งเดี๋ยวจะ มาทยอยอัปเดตนะครับในคลิปวิดีโอต่อไป นะสำหรับ ใครมีก็ลองนะครับสอบถามได้นะลองส่งภาพมานะครับทาง Facebook ว่า เรียกว่า มีการรับซื้ออัน แบบนี้ไหมหรือแบบนี้มีราคาไหมก็พูดคุยกันได้นะครับเป็น channel ที่ เอาไว้พูดคุยนะครับเรื่องธนบัตรโดยเฉพาะ นะครับว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรในรูปแบบไหนยังไง อะไรนะครับก็ติดต่อได้ นะบางธนบัตรที่ผมไม่ได้รับซื้อหรือ ให้ราคาไม่สูงเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า ราคาขึ้นอยู่กับ ในแต่ละคนนะครับที่รับซื้อรับขายบางคนก็ ประกอบในธุรกิจในเรื่องเกี่ยวกับซื้อขายธนบัตรเก่านะครับแลกเปลี่ยนเทรดในธนบัตรเก่านะครับเขาก็ต้องซื้อถูกขายแพงเป็นธรรมดานะครับแต่ผมเนี่ยจะเก็บสะสมเอาไว้เองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะซื้อในราคาที่ ถูกหน่อยนะถ้าเรารับซื้อในราคาที่สูงเนี่ยมันก็ไม่ไหว และส่วนใหญ่ที่เก็บไว้ก็จะเป็นธนบัตรที่ในลักษณะ UNC ไม่ผ่านการใช้งาน นะครับเพราะว่า จะดูแลรักษาง่ายกว่าแล้วก็ในอนาคต นะครับถ้าราคาสูงหรือในอนาคตมีโอกาสที่จะ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับมันก็จะได้มีมูลค่าราคา หลายคนอาจจะเข้ามาในการเก็บสะสมธนบัตรเหล่านี้นะครับก็ลองเริ่มจากธนบัตรปัจจุบัน ธนบัตรที่ระลึกที่หาได้ นะครับ ที่อยู่ในช่วง ไม่ห่างจากปัจจุบันมากนักนะครับในราคาที่จับต้องได้แล้วก็ลองดูลองศึกษาดูนะครับว่าธนบัตรแบบไหนที่น่าสนใจนะครับอาจจะสะสมเพราะประวัติศาสตร์เรื่องราวนะครับความเป็นมาความสวยงามของธนบัตร เหรียญกระสาบนะครับทั้งที่ระลึกทั้งแบบหมุนเวียนนะครับก็เริ่มสะสมลองสะสม ดูแล้วก็จะได้เข้าใจว่าเอ้ยแต่ละแบบแต่ละอันเนี่ยนะครับ มีเรื่องราวยังไงแล้วก็มีความ เป็นมานะครับความ ยังไง นะอีกอย่างมันเป็นเรื่องของงานอดิเรกด้วยนะครับส่วนหนึ่ง เป็นงานอดิเรกที่เวลาเรา ต้องการย้อนกลับมาดูนะครับเรื่องราวที่บันทึกไว้นะครับ ใน ธนบัตรที่ออกมานะครับในแต่ละวโรกาสในแต่ละโอกาสนะครับเราจะได้ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ลองดูนะลองดูนะครับอันนี้ผมก็เริ่มจากธนบัตรที่ใกล้ตัวสามารถที่จะ จับต้องได้นะครับแล้วก็ซื้อหาได้ นะครับเรื่องของธนบัตรนี้ก็ การสะสมนั้นก็ต้องเริ่มจากเล็กๆน้อยๆนะ อย่างธนบัตร100ใบเนี่ยนะครับ ของผมเนี่ยที่รับมาเนี่ยเราก็รับเป็นปึกเลยมันก็จะ ราคาถูกกว่าใบหนึ่งนะครับแต่โดยรวมมันก็ไม่ได้แพงมากนักนะครับเพราะเป็นธนบัตรที่ระลึกที่สามารถที่จะ หาได้ใน สมัยนี้นะครับในสมัยนี้ไม่ได้ห่างไกลอะไรกันขนาดนั้น นะครับก็สามารถหาได้อาจจะเริ่มสะสมทีละใบ2ใบนะครับอย่างละใบ นะครับในแต่ละประเภทแล้วก็เริ่มเก็บไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเก็บด้วย ในแนวทางความชื่นชอบนะครับเป็นงานอดิเรกก่อน นะครับแล้วก็ผ่านไปคุณอาจจะ เก็บในแง่ของการลงทุน ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ต้องเข้าใจว่าการลงทุนในธนบัตรเหล่านี้นะครับมันไม่ใช่ทุกธนบัตรจะ ลงทุนได้หมดนะบางทีเราซื้อมาในราคาสูง นะครับกว่าที่จะ คืนทุนหรือขายในราคาที่ ทุนเนี่ย มันอาจจะ ไม่เยอะพอนะครับอย่างบางธนบัตรเนี่ย ปีหนึ่งขึ้นหลัก10บาทอะไรประมาณนี้ซึ่ง ถ้าพูดถึงเนี่ยหรืออาจจะขึ้นหลัก10บาทหรือ 2-3 ปีขึ้นที ถ้าพูดถึงเอาไปฝากธนาคารไว้เอาเงินสดเอาเงินปัจจุบันเราเนี่ยแหละไปฝากธนาคารไว้นะครับมันจะได้อัตราดอกเบี้ยที่มากกว่าโดยซ้ำไปในบางทีนะบางประเภท แต่แน่นอนแหละถ้าเกิดเริ่มจากการสะสมเป็นงานอดิเรกนะครับมันก็จะ น่าสนใจกว่า นะครับผมมองว่าน่าสนใจกว่า นะครับอาจจะเป็นใบเป็นธนบัตรไปนะครับ คลิปนี้อาจจะพูด เรื่อยเปื่อยนิดหนึ่ง นะครับพูดเรื่อยเปื่อยนิดหนึ่งก็ หวังว่าที่จะ ฟังนะครับฟังดู